ไอตัวงานเบญจรงค์เนี่ยมันเป็น เราไม่ได้พูดถึงที่มาแหละว่ามันมาจากจีนหรือมันเป็นของไทยหรือยังไงแต่ว่าเราเราดูเรื่องของความงามของมันเบญจรงค์มันก็ความพิเศษที่ที่เรารู้สึกชอบมันก็คือว่า ไอ เขาสามารถรวมสีห้าสี ให้มาอยู่ด้วยกันโดยที่มันมันไม่ไม่ไม่ขัดแย้งหรือไม่ดูหรือดูไม่ดีมันเป็นการรวมสีแม่สีห้าสีที่แบบ มันเป็นความกลมกลืนแล้วก็ทำให้เกิดความงามมีมีมีคุณค่าทางทางศิลปะขึ้นมาได้อันนี้ ในความรู้สึกที่มีต่อต่องานเบญจรงค์นะครับ อันนี้ แนวคิดที่ เรา ประทับใจกับงานเบญจรงค์นะครับมันเป็นความประทับใจ ในการใช้สีของเขาในการผูกลายจังหวะของการให้ลายเรารู้สึกว่ามันเหมือนงาน Impressionist คือการผสมสีรวมสีจุดสีเล็กๆมารวมกันจนได้ฟอร์มแล้วก็ไอการรวมสีแบบนี้มันทำให้เกิดอากาศ ในในสีมันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของของของงาน paint เราก็เลยดึงไอ ความประทับใจตรงนี้มาใช้ถ่ายทอดเป็นงานแนวนามธรรมโดยที่ใช้ฟอร์มของธรรมชาติซึ่งมันก็เป็นมันก็ relate กับการที่ช่างเบญจรงค์ที่ใช้ฟอร์มของธรรมชาติมาผูกลวดลายขึ้นมาใหม่จนกลายเป็นงานเบญจรงค์อันนี้มันก็เลยกลายเป็นงานเบญจรงค์ในแบบของเรา ที่ถ่ายทอดผ่านสีห้าสี เกี่ยวกับ ความรู้สึกที่ได้ร่วมงานในโปรเจกต์ นวัตศิลป์กับสสปนะครับคือ อย่างแรกเลยเรารู้สึกว่ามันก็เป็นโอกาสของของเราเองที่ได้ได้นำเสนอ งานศิลปะไทยใน ในอีกแง่มุมหนึ่ง โดยในในรูปแบบของตัวเราเองสองก็คือว่าเรารู้สึกว่า การที่สสปจับบริบททางศิลปะเนี่ยมาศิลปะที่มันเป็นเพียวอ่านเป็นศิลปะ จริงๆเนี่ยมามาใช้ไม่ไม่ใช่หัตถศิลป์เนี่ยมันก็เป็นการเปิดโอกาส ใน อีก รูปแบบหนึ่งของของคนที่ที่ได้ชมงานบางคนอาจจะติดงานว่าเอ๊ะ ศิลปาชีพมันคืองานหัตถศิลป์หรือเปล่าแต่จริงๆแล้วมันก็คืองานศิลปะที่มันกว้างขึ้นมาซึ่งผมว่า คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีในการที่ทางสสปได้ได้ได้กลับมามองถึงถึงถึงไอความกว้างของคำว่าศิลปะเนี่ยมันมันไม่ได้อยู่ที่แค่หัตถศิลป์ละมันกลายเป็นศิลปะที่มันเป็น เรื่องสากลละ แล้วมันก็สามารถ ต่อยอดแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ ได้อีกค่อนข้างเยอะแล้วก็กว้างมากขึ้น ครับ